กรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านข้าราชการจังหวัด ผอ.กลุ่มทุกท่านครับ แล้วก็ท่านผู้นำที่เข้ามาร่วมเวทีทุกท่านครับ ก็ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ขออภัยในอาจจะความไม่สะดวกในบางเรื่องที่ท่านเข้ามาก็จะต้อง
ท่าน ข้าราชการจังหวัดท่านผู้แทน ท่านผู้อำนวยการศูนย์ ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาบริการ คณะกรรมการคัดเลือกแล้วก็ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับเขตตรวจราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เขตตรวจราชการที่ ห้า กลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่าวไทย ประกอบด้วยจังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สุราษฎร์ธานี และจังหวัดสงขลา สวัสดีครับ
ค่ะและลำดับถัดจากนี้ไปนะคะก็จะเข้าสู่การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะก็ขอเชิญ ผู้อำนวยการนะคะอัญชนามีชัยนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาบริการค่ะจากสถาบันการพัฒนาชุมชนได้แนะนำท่านคณะกรรมการขอเชิญค่ะ
จรัญอินทสารนะคะท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตที่ห้านะคะ แล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน นครศรีธรรมราชนะคะ ท่าน พัฒนาการจังหวัดนะคะท่านตัวแทนนะคะจากจังหวัดจากอำเภอนะคะท่านผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะในเขตตรวจราชการที่ห้าที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะนาง
ทุกท่านเป็นพระเอกนางเอกจริงๆนะครับ อย่างที่ท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชหรือท่านประธานคณะกรรมการนะครับ ได้ นำเรียนตั้งแต่ เบื้องต้นนะครับ ตั้งแต่โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ตั้งแต่
คัดเลือก ผลสำเร็จผู้นำนักขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง การใช้ประโยชน์จากแผนพัฒนาตำบล ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เคารพทุกท่านครับ กับผม นายสมชายชมเชย กำนันตำบลขอนาด ตัวแทน นำเสนอ ผลความสำเร็จ ในโครงการ นะครับตำบลขอนาด เดิมเนี่ย เราอยู่ในตำบลท่าเสม็ด ของอำเภอชะอวด สภาพพื้นที่ในสมัยนั้นเนี่ยตำบลขนาดเป็นป่ารกทึบนะครับมีต้นไม้ขนาดใหญ่ หนาแน่น ประชากร ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพด้านการเกษตรและเลี้ยงสัตว์บางส่วน ระยะหลังนะครับได้มี ประชากรจากพื้นที่อื่นเนี่ยได้เข้ามาอาศัย เป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งจากอำเภอหัวไทร อำเภอละโนดจังหวัดสงขลา อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเนี่ยทำให้มีความหนาแน่นของประชากรมากขึ้น เกิดการถางถางป่าตัดต้นไม้นะครับ เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ ทำอาชีพพืชผัก ในในในขณะนั้นเนี่ยชาวบ้านกลุ่มนั้นเนี่ยก็ไปเจอขอนไม้ขนาดใหญ่ ขอนหนึ่งชื่อขอนไม้หาด นะครับ พบขอนไม้ขนาดใหญ่เป็นขอนไม้หาดอยู่ริมทางรถไฟในปัจจุบัน นะครับ และ เนื่องจากตำบลขอนหาดเนี่ยเป็นตำบลที่อยู่ห่างไกลนะครับ การติดต่อสื่อสาร อะไรก็ลำบากนะครับ ข้อมูลข่าวสารราชการก็ไม่ค่อยได้รับทั่วถึงนะครับ ผู้นำชุมชนในสมัยนั้นเนี่ย ก็เลยได้รวมตัวกัน ยื่นเรื่องขอจัดตั้งตำบลนะครับ และในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ได้รับการจัดตั้งเป็นตำบลขอนหาด ซึ่งแยกออกจากตำบลท่าเสม็ดจนถึงปัจจุบันนะครับ พื้นที่การปกครองของขอนหาด ในปัจจุบันนี้เนี่ย เรามีอยู่เก้าหมู่บ้าน นะครับ มีประชากร สามพันแปดร้อย เจ็ดสิบสาม คนนะครับ มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งพันหกร้อย สามสิบเจ็ด ครัวเรือนตามข้อมูลจปทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นั่นคือข้อมูลทั่วไปนะครับของขอนหาด สำหรับในเรื่องของผลการสำเร็จของการดำเนินงานการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากแผนพัฒนาตำบลตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลขอนหาดนั้นนะครับ แนวคิด แนวคิดเริ่มต้น โครงการเนี่ยเริ่มมาจาก เมื่อวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้มีตัวแทนจากตำบลขอนหาดเนี่ยมาห้าคนมาอบรมที่นี่ นะครับ ในนามของผู้นำนักขับเคลื่อนก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็หลังจากกลับไป เข้าตำบลก็ได้ เชิญผู้นำชุมชนก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ มา ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ที่เราได้มามาศึกษาที่นี่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่มาอบรมที่นี่ เรากลับไปในนามของครูขอนะครับ แล้วก็เราก็ มาขยายผลกับผู้นำชุมชนจนได้ครูขออีกสิบคนเป็นครูขอขยายผลส่วนใหญ่จะเป็น ผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้นำในชุมชนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้ประสานกับทางพัฒนาชุมชนนะครับ โดย เราได้มาฝึก อบรมนะครับ เรื่องของการ ถ่ายทอดที่เราได้รับนะครับ เรียนรู้เรื่องการเขียนแผน แล้วก็ใช้ เครื่องมือก็คือ ใช้ต้นไม้แห่งเจ้าปัญหานะครับ มาสอนแล้วก็ฝึกวิเคราะห์และฝึกทำร่วมกัน ว่าเวลาวิเคราะห์จะเขียนโครงการเนี่ย เราก็ใช้หลักการ ของ ปัญหา ของต้นไม้ปัญหาหลักปัญหารองผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นมาเป็นตัวอย่างจนคนทุกคนในครูขอและครูขอขยายผลเนี่ยเข้าใจเข้าใจเหมือนกันนะครับ และก็ สามารถที่จะกำหนดแผนได้ ทีนี้ หลังจากนั้นก็ได้นำแผนพัฒนาตำบลมาร่วมด้วย เพื่อกำหนดเป็นแผนการที่ดำเนินการจริงๆนะครับ จนเป็นที่มาของโครงการที่เรามานำเสนอในวันนี้ นะครับ โครงการตามรอยพ่อรอเก้าขอนหาดสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งใช้หลักของ การทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาร่วม ช่วยในการขับเคลื่อนช่วยกันคิดใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็มีนำเสนออยู่ตามในนิทรรศการและเอกสารนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะ เรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในแผนตำบลที่เราต้องการนะครับ โดยเฉพาะขอนหาดเนี่ย เป็นเมืองที่เป็นตำบลที่เรามีความพร้อมในเรื่องของทรัพยากร คนขอนหาดมีความพร้อมในเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ เราเลย ตกผลึกจากทีมผู้นำพร้อมกันเนี่ยว่าเรากำหนดเป็นแผนเป็นโครงการขนาดใหญ่ขึ้นมาคุมนะครับ ภายใต้โครงการ ตามรอยพ่อรอเก้า ขอนหาดสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นโครงการหลักนะครับ แล้วในโครงการหลักนั้นมีกิจกรรมย่อย อีก ยี่สิบเจ็ด กิจกรรมนะครับ ในขณะนี้ กิจกรรมที่เราดำเนินการครอบคลุมนะครับ และดำเนินเป็นรูปธรรมที่สามารถนำเสนอ เป็นผลสำเร็จของวันนี้นะครับ ในกิจกรรมโครงการย่อยคือบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง วิธีการดำเนินการเนี่ย หลังจากครูขอห้าคนมาเรียนที่นี่ แล้วไปขยายผลที่ตำบลให้มีครูขออีกสิบ ครูขออีกสิบขยายผลครัวเรือนเป้าหมายให้ได้คนละสิบครัวเรือนนะครับ แล้วก็ครัวเรือนเป้าหมายเนี่ย ให้ครูขอกำหนดมีแบบฟอร์มการรับสมัคร แล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการกันอย่างชัดเจน แล้วก็สามารถติดตามและไปติดตามผล และก็การไปวิเคราะห์ หรือให้ข้อความรู้กับกลุ่มเป้าหมายที่ครูขอขยายไปสิบคนได้นะครับ แล้วกลุ่มเป้าหมายครัวเรือนสิบครัวนี้ขยายต่ออีกครัวเรือนรอบๆบ้านตัวเองสิบ นะครับ ก็ครอบคลุม หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน ซึ่งของเราในขณะนี้ ได้ขยายจนครบทั้งตำบลแล้วครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าครัวเรือนนะครับ เป็นครัวเรือนต้นแบบที่ปลูกผัก สร้างอาหารและก็เลี้ยงสัตว์แบบง่ายๆต่อครัวเรือนไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ โดยใช้หลัก เราไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้ อินทรีย์และก็ชีวภาพนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์ ตอนนี้ทุกครัวเรือนมีอาหารบริโภค อาหารปลอดภัยทุกครัวเรือน นะครับ ลดรายจ่าย ลด ลดปัญหาเรื่องสุขภาพ ซึ่ง ในในขณะนี้เนี่ย จากข้อมูลทั่วๆไปของตำบลนะครับ และสุขภาพของคนเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะก่อเป็นโรคมะเร็งมากนะครับ เพราะเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยเราบริโภค ผักเนื้อต่างๆเนี่ยมีสารเคมีทั้งนั้นนะครับ ในตัวโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบคลุมทั้งตำบลเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ เมื่อทุกครัวเรือนมีอาหารบริโภคปลอดภัย ก็จะส่งผลให้ ร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปซื้อนอกจากผลิตเองนะครับ หลังจากทุกครัวเรือน ผลิตครบและก็บริโภคอย่างเพียงพอแล้ว เรายังส่งเสริมนะครับ ให้ ทุกครัวเรือนเนี่ยรู้จักการแบ่งปันนะครับ สามารถแบ่งผลผลิตที่ได้ที่เหลือจากกินแล้วเนี่ยให้แบ่งให้คนอื่นนะครับ เพื่อ ให้กลับมาเป็นวิถีชีวิตเหมือนสมัยก่อน แล้วก็มีความยั่งยืนตลอดไปนะครับ สำหรับการบูรณาการร่วมกับภาคีต่างๆนะครับ เราได้จัดเวทีประชุมในการขับเคลื่อนอยู่บ่อยๆ ร่วมกับทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ โดยพัฒนาการตำบลมาเป็นแกนหลัก ร่วมกันศึกษาร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องที่จะขับเคลื่อน โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองอยู่ตลอดนะครับว่า เรื่องที่ประสบปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากเดินโครงการมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ปัญหาที่เราประสบ หลังจากดำเนินโครงการมาแล้วเนี่ย ของเราจะเจอปัญหาสองเรื่อง เรื่องภัยแล้งกับน้ำท่วม พอเกิดปัญหาเนี่ยกิจกรรมต้องหยุดนะครับ กิจกรรมต้องหยุดเพราะว่าไม่สามารถดำเนินการได้ และก็ ปัญหาที่พบอีกเรื่องนึงในเรื่องของ โรคในพืชที่ปลูกนะครับ ซึ่งพอเราไม่ใช้สารเคมีมันก็อาจจะมีผลบ้างแต่ ปัญหาเราก็สามารถแก้ไขได้เพราะว่าใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในเรื่องของการใช้สารชีวภาพ อย่างเช่นน้ำหมักยาเส้นอะไรน้ำขี้เถ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาแก้ปัญหากันได้ เพราะเราตั้งเป้าว่าเราไม่ใช้สารเคมีนะครับนี่ก็ปัญหาที่เกิด ส่วนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ ตอนนี้เนี่ยกลุ่มแรกนะครับที่ได้รับผลประโยชน์ ชัดเจนที่สุดก็คือทุกครัวเรือนนะครับ ทุกครัวเรือนในตำบลตอนนี้ ทุกครัวเรือนทำบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเนี่ย เป็นรูปแบบที่สามารถ ทีมผู้นำสามารถตรวจสอบและติดตามได้นะครับ และก็สามารถวิเคราะห์แก้ไขในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะแต่ก่อนเนี่ย ครัวเรือนก็ปลูกกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มาจัดระบบนะครับ ตอนนี้มาจัดระบบให้เป็นโครงการ แล้วก็สามารถ เข้าไปติดตามเรื่องของความสำเร็จ และ ถึงขั้นเราดำเนินการคัดเลือกนะครับ ครัวเรือน ต้นแบบที่ ดำเนินกิจกรรมได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้เมื่อเดือนที่แล้วก็เริ่มดำเนินการไปแล้ว คัดเลือกมาหมู่บ้านละหนึ่งครัว มอบใบประกาศนียบัตรนะครับ โครงการบ้านต้นแบบ โดย ให้ทางพัฒนาการอำเภอเป็นคนออกแบบแล้วก็นายอำเภอเซ็น ประกาศประกาศเกียรติบัตรให้ แล้วก็นำไปมอบนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างและ จะดำเนินการแบบนี้ ทุกๆเดือน นะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้กับครอบครัวในการที่จะดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับ ส่วนผลที่เกิดขึ้นหลังจากขับเคลื่อนโครงการไปแล้วนะครับ ล่าสุด ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของชาวตำบลขอนานเพราะเราได้รับ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็เป็น ผลที่เกิดมาจากความร่วมมือ ของทีมผู้นำนักขับเคลื่อนนำการเปลี่ยนแปลงของตำบลขอนานนะครับและกิจกรรมที่ดำเนินการไปทั้งหมด ทั้งกิจกรรมที่รายงานไปเมื่อข้างต้นนะครับและก็กิจกรรมย่อยทั้งหมด สำหรับการนำเสนอในส่วนที่สองนะครับก็ขออนุญาต คณะกรรมการนำเสนอผ่านคลิปวิดีโอ นะครับในส่วนที่สอง
การดำเนินงานทีมผู้นำขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงในตำบลขอนานนะครับต้นที่ตำบลขอนานนี่ทำงานมานานทีนี้ ทีมผู้นำเราเริ่มต้นเราเรียกว่า สี่องค์กรหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของตำบลนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งทีมฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน สองทีมภาคประชาชน บรรดาอาสาสมัครทั้งหลาย แล้วก็สภาองค์กรชุมชน สามส่วนราชการที่เข้ามาทำงานอยู่ในพื้นที่ตำบลขอนาน ประกอบไปด้วยพัฒนาชุมชนเกษตรประมง แล้วก็ส่วนราชการในตำบลรพสตโรงเรียนแล้วก็ส่วนที่สี่ก็จะเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเราจะทำงานร่วมกันทุกเรื่องตั้งแต่ต้นเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเองแล้วก็นำไปใช้เอง แล้วก็จัดทำแผนเองเรียกว่าหรือที่เรียกว่าวางแผนการตำบลทีนี้เราใช้แผนแผนหลักแผนแม่บทตำบลเนี่ย เป็นการขยายไปสู่การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนทั้งทั้งสี่ภาคส่วน ทีมงานผู้นำนักขับเคลื่อนนะครับจะต้องเป็นผู้จัดทำข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลหรือภูมิสังคมเหล่านี้ ไปขยายผลไปสร้างการเรียนรู้ร่วมกันกับชาวบ้านในชุมชนให้ชุมชนรู้จักตัวเองว่า เรามีอะไรเรามีศักยภาพในด้านไหนเรามีเรามีอุปสรรคเรามีข้อจำกัดในด้านไหนบ้างในการในการขับเคลื่อนงานนะครับในการพัฒนาตำบลเราเริ่มต้นจากพัฒนาตั้งแต่ระดับครัวเรือน ทีนี้ครัวเรือนต้นแบบให้ให้เริ่มต้นจากการพัฒนาในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารดูแลในเรื่องของการจัดสวัสดิการเรื่องของการแบ่งปันเรื่องของการ ดูแลช่วยเหลือกันในยามปกติและยามมีภัยพิบัติพัฒนาจากครัวเรือนต้นแบบเป็นขยายผลเป็นครัวเรือนอาสา แล้วก็พัฒนาต่อมาเป็นหมู่บ้านจัดการตัวเองและตอนนี้ เพิ่มขึ้นไปเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการสร้างตำบลเข้มแข็ง จากการทำงานในเรื่องของทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจ
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอยู่ใต้ดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ พื้นดิน ท้องฟ้าและบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขที่แท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
ทั้งทีมของพัฒนาการจังหวัดนะครับ ที่คอยเป็นที่ปรึกษาและก็ให้คำแนะนำในทีมนักขับเคลื่อนของตำบลขอนาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณ ตัวแทนข้าราข้าราชการครูในโรงเรียนขอนานนะครับ ซึ่งเป็นภาคีร่วมของเราที่ได้มาช่วยจัดนิทรรศการเพื่อ ให้คณะกรรมการได้เยี่ยมชมในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็บูรณาการร่วมกับโรงเรียนทุกโรงเรียนในในตำบลขอนานด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ที่เราได้มีโอกาส ได้มารับรู้เรื่องราวนะครับ ผลสำเร็จของผู้นำนักขับเคลื่อนนะครับ ของตำบลขอนาน ซึ่งผลผลิตที่เกิดขึ้น จากการขับเคลื่อน มันก็เราก็ใช้วิธีการตอบโจทย์ ด้วยผลที่เกิดขึ้นจริงจากนิทรรศการ เพราะเราใช้เป้าหมายของคำว่า อาหารเลี้ยงคนขอนานนะครับ ให้มีอาหารเลี้ยงอย่างเพียงพอและเป็นอาหารที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งตอบอยู่ตอบคำถามอยู่ในนิทรรศการนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ต้องขอเชิญคณะกรรมการพิจารณา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ นะครับ มีกลุ่มแตงโม มีสวนปาล์มน้ำมัน มี ผึ้งกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ แล้วก็สุดท้ายมันมีภูมิปัญญาเดิมนะครับ เรามี ตอนนี้ขอนหาดเรามีแปลงแปลงหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในตำบลขอนหาดเป็นที่แรกในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มี มีแปลงหม่อน สิบสอง ไร่ แล้วก็เริ่มมีอ่าเริ่มมีกลุ่มผลิตตัว หม่อนไหมนะครับ เพื่อใช้ไปสู่เป็นผ้าทอ เพราะขอนหาดเนี่ยจุดเด่นที่มีมาตั้งแต่แต่ก่อนนะครับ เรามี ศูนย์ศิลปาชีพบ้านตรอกแคเป็นของสมเด็จพระนางเจ้าในพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งมีเป็นที่สร้างชื่อเสียงและก็ช่วยให้พี่น้องในตำบลเนี่ย ไปเป็นสมาชิกในศูนย์นะครับ และมีรายได้ มีกลุ่มทอผ้าบ้านตรอกแค นะครับ และผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง ตาม โครงการย่อยนะครับ โดยมีการันตีด้วยผลงานของรางวัล อย่างเช่น รางวัลหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ รางวัลปั๊มน้ำมันประชารัฐ ระดับ ดีเด่นในจังหวัด แต่นั่นเป็นเรื่องราวที่อดีตก่อนที่จะเริ่มโครงการนะครับ เพราะว่าเหมือนที่นำเรียนโครงการผู้นำ นักขับเคลื่อน เราเริ่มตั้งแต่มกราเพราะเราไปเริ่มมาประชุมที่นี่ตั้งแต่ธันวา เราขับเคลื่อนตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณหกเดือนนะครับ และจะขับเคลื่อนลักษณะโครงการย่อยต่อไปจนครบทุกมิติและมีความยั่งยืนต่อไปครับ
ผมดูแล้วเป้าเป้าหมายหลักของอำเภอ เป้าหมายหลักของคอนหาด ก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทีนี้ นิดหนึ่งตะกี้เห็นแวบๆเหมือนกับ เหมือนกับเราเราผมไม่แน่ใจเห็นเห็นในเรื่องของบทสรุปของ เอ่อจวทตำบลคอนหาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นแวบๆตะกี้เนี่ยใช่ไหม
บทสรุปจวทปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีครัวเรือนตกเกณฑ์รายได้เฉลี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทต่อครัวเรือน
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีตกเกณฑ์สักเรื่องหนึ่งเลย
ครับถามพัฒนาการอำเภออยู่ครับ ไม่มีครับ
มีไหมครับ ไม่มีตกเกณฑ์สักเรื่องหนึ่งเลยเหรอ คอนหาด
เกณฑ์ด้านรายได้ครับ
ใช่ไหม ไหนครับ เจ้าที่ไปไหนหมดแล้ว อ่ะ เรามีตกเกณฑ์เรื่องอะไรบ้างขอนหาดเนี่ย อ่ะ มีเรื่องเดียวก็คือเรื่องการออมใช่ไหม โอเคครับ
น่าจะไม่มีแล้วค่ะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพกันก่อน
ค่ะขอ